โอ้โห กินอะไรอยู่เนี่ยโรซี่
ก็กินสลัดอร่อยอร่อย
ขอกินหน่อยดิ
ไม่ได้ ไม่เอาไม่เอา
ขอแย่งกินไม่ได้เลย
ไม่ได้
โอ้โห ขี้งก
ไม่ใช่ สลัดนี้อร่อยมากและดีต่อสุขภาพด้วย This salad is so delicious and it's healthy too.
ไปเลยมีข้อสงสัยอีกแล้ว
เพราะแพรเป็นคนขี้สงสัยตลอด
สงสัยว่าคำว่า health กับ healthy เนี่ย มันต่างกันยังไงโรซี่
เป็นคำถามที่ดี โรซี่จะอธิบายให้ฟัง เราจะเริ่มด้วยคำว่า healthy คำว่า healthy เป็น adjective เป็นคำคุณศัพท์ที่แปลว่าสุขภาพดี หรือดีต่อสุขภาพ คำว่า healthy เราสามารถใช้เพื่อขยายคำนาม อย่างเช่น This food is healthy หรือเราสามารถใช้กับ verb to be ได้ อย่างเช่น I am healthy. I am healthy ซึ่งแปลว่าฉันสุขภาพดี ต่อไปเรามีคำว่า health ออกเสียงว่า health คำนี้เป็นคำนาม อย่างเช่น You can't buy good health. อีกรอบหนึ่ง You can't buy good health ในประโยคนี้คำว่า health ก็เป็นคำนาม แล้วแพรรู้ไหมว่าอาหารนี้เป็นอาหาร detox ด้วยนะ แล้วคำว่า detox ย่อมาจากคำว่า detoxification แล้ว detoxification คืออะไร คือวิธีการเอาสารพิษออกจากร่างกาย
อ๋อ หรือที่เรียกว่าการล้างพิษนั่นเองใช่ไหมโรซี่
ใช่แล้ว
ก็คือร่างกายมนุษย์สะสมสารพิษจากการรับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะ ชาบูชาบู หรือว่าหมูกรอบที่โรซี่ชอบกินเหลือเกิน
<laughs> อ้าวอันนั้นโรซี่ไม่กิน
อ้าวเหรอ
โรซี่กินมังอันนั้นโรซี่ไม่กิน
<laughs> อ๋อไปเล่คนเดียวนะ
ใช่เป็นแพรรี่คนเดียว
อ๋อก็คือล้วนแล้วแต่มีสารพิษเราจึงจำเป็นต้องกิน detox เพื่อเป็นการล้างสารพิษออกจากร่างกายนั่นเองโรซี่
ถูกต้องค่ะ
อืม
โรซี่ขอยกตัวอย่างให้ดู This is detox food อีกรอบหนึ่ง This is detox food ต่อไปโรซี่อยากจะพูดถึงความแตกต่างระหว่างสองคำว่า lose weight กับ lost weight lose weight lost weight เราจะเริ่มด้วยคำว่า lose weight คำว่า lose เป็นคำกริยาช่องหนึ่ง ส่วนคำว่า lost weight ก็เป็นคำกริยาช่องสองและช่องสามของคำว่า lose โรซี่จะยกตัวอย่างให้ดู I want to lose weight อีกรอบหนึ่ง I want to lose weight แล้วถ้าเราใช้คำว่า lost weight ปกติแล้วเราจะใช้กับ past tense หรือ present perfect อย่างเช่น Last year I lost weight เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในอดีต Last year I lost weight ส่วน present perfect เราจะพูดว่า this year I have lost weight. This year I have lost weight. ซึ่งเราต้องใช้กับคำว่า have เพราะเป็น present perfect ต่อไปเราจะพูดถึงคำว่า diet diet คำนี้มีสองความหมาย
ความหมายที่หนึ่งคือ
ความหมายแรกคืออาหารการกินคืออาหารโดยทั่วไปของคน อย่างเช่น I have a healthy diet อีกรอบหนึ่ง I have a healthy diet ประโยคนี้ไม่ได้แปลว่าโรซี่ลดน้ำหนัก แต่มันก็มีความหมายว่าโรซี่กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หรือเราจะพูดว่า he has an unhealthy diet. He has an unhealthy diet ก็แปลว่าเขากินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ความหมายที่สองคือลดน้ำหนัก ลดความอ้วน หรือควบคุมอาหาร แล้วเรามักจะใช้คำว่า diet คู่กับคำว่า on a diet อย่างเช่น My friend is on a diet. อีกรอบหนึ่ง my friend is ต้องมี verb to be on a diet ไม่สามารถพูดได้ว่า my friend is diet ต้องเป็น my friend is on a diet เป็นยังไงกันบ้างค่ะ วันนี้โรซี่มีคำถามว่า Do you think health is important? อีกรอบหนึ่ง Do you think health is important? พิมพ์คำตอบมาที่ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้โรซี่ขอขอบคุณสถานที่สวยสวย Resort kamalaya koh samui Feel Life's Potential แล้วถ้าคนผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครูโรซี่ British English ทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินสลัดเพื่อสุขภาพก่อน